สวัสดีลูกศิษย์ทุกคนนะคะของอาจารย์ซินแสเป็นหนึ่งค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะอาจารย์ก็กำลังจะไปออกคอนเสิร์ตนะฮะไปเป็น guest พิเศษให้กับทางน้องไอซ์ AF นะคะ ซึ่งจริงก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ตารางงานในเดือนนี้ค่อนข้างจะแน่นนะคะ แน่นถึงแน่นมากอะค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ลูกศิษย์ทุกคนไม่ต้องกังวลใจค่ะ อาจารย์จะบริหารเวลา แล้วก็จะทำให้ดีที่สุด แม้กระทั่งในเรื่องซิมไม่สวย แต่รวยมากนะคะ ทะลุทะลวงกันมากมาย รวมถึงลายเซ็นก็มีพุทธคุณที่ทำให้ทุกคนตอบกลับมาเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ รวมถึงอีกหลายๆ ส่วนเช่นกันแม้กระทั่งฮวงจุ้ยเอง หรืองานบรรยายเอง สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์หรือเป็นผลลัพธ์ของการที่อาจารย์ทำสิ่งดีๆเนี่ยขึ้นมา เลยทำให้พุทธคุณหรือว่าสิ่งที่เป็นความสำเร็จได้เกิดขึ้นดังนั้นลูกศิษย์ทุกคนจงมั่นใจและภูมิใจค่ะ ทุกคนที่ได้สิ่งดีๆ จากอาจารย์ไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พรีเมียมที่สุดค่ะ และสิ่งเหล่านี้จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ ยังไงก็ตามอาจารย์ต้องเดินทางแล้วนะคะ และจะถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพมาโพสต์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ